โอเคค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องสี่สาวสุดปังเหมือนเดิม EP 2 นะคะ เรามีเปลี่ยนชุดดีกว่าอยู่คนดูเบื่อนะคะเอาชุดอะไรดีอะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแล้วแต่สโล
ชุดแบบไหนดี แล้วแต่พี่เนาะ
ใช่ค่ะ
เอาชุดนี้ก็ได้ นี้ก็ได้ นี่เนาะ โอเคย่ากดเริ่มเลยย่ากดเริ่มเลย
เราจะเป็น เอ้ย ยังไม่แต่งตัวเราจะเป็น แต่งตัวยังไม่รีรอก่อน
โอเค งั้นรอตอนที่ย่าแต่งตัวเสร็จเลยเนาะ โอเคค่ะทุกคน โอเคทุกคนเริ่มพอดีเลยนะคะ ทุกคน มา เฮ้ยเราเป็นสายฟรีอะทุกคน เฮ้ยต้องขอบคุณ GM นะคะทุกคน เพราะว่าพี่ GM นั้นเขานั้น ให้เราเลือกตัวละครที่เราอยากได้ ซึ่งเราก็อยากได้นะตัวละครที่ย่าใส่อยู่อะเป็นเสื้อตัวเนี้ยเนี่ย เสื้อไฟตัวเนี้ยเนี่ย เสื้อไฟกับกระโปรงไฟแล้วก็ผมไฟอะเราชอบตัวนั้นอะเพราะว่าอะไรรู้ไหม สวยนะคะ ทุกคน แล้วก็น่ารักดีนะคะ ทุกคน อันนี้สามารถปลอมตัวเป็นแปลงย่าได้ทุกคน โอเค ทุกคนช่องพี่เรานะคะ พี่เราก็ทำเกี่ยวกับ Free Fire นะทุกคน เดี๋ยวเราบอกทุกคนดีกว่า ชื่อว่าอะไรซินโซแซเอ้ย เฮ้ย ซินเกมเมอร์ ซินเกมเมอร์ CH นะคะ เจอคนเมื่อกี้เจอคนเมื่อกี้เจอคน โอเคเราอยู่ตรงไหน เป้าหมายของเรารู้แล้วว่าเขาอยู่ตรงไหน เป้าหมายรู้ว่าเพื่อนเขายิงแล้วเหรอย่าเพื่อนยิงแล้วเหรอ โอเคไม่เป็นไร อารมณ์พอดีเลยค่ะ ยิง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 เย้ย เกือบ ขออ้อมก่อนแล้วกัน อ้าวได้แล้วเหรอ แอคก่อนแอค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 ค่ะแอคแอคแอคนิดนึงทุกคน ใครชื่อพะโลคะ ใคร
กัน
มาเซย่ามาไหนเซย่าไหนเซย่ามาหาหน่อยอันนี้พะโลนะคะ
ฮัลโหล
เฮ้ยทุกคน
แล้วตอนนี้เราก็กิน
เซย่ามานี่หน่อยเซย่ามานี่หน่อย นี่คือเซย่านะคะ
นี่ตอนนี้แล้วเนี่ย
เซย่าเองฮะกับซินโซแซด นี่ค่ะทุกคนเขาขอกันเพื่อนหรือเขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเพื่อนเอาหัวใจอีกคนนึงด้วยนะคะ นี่ไปไปไปเราไปกันดีกว่า มาเราสองคนเราเป็นพี่น้องกันเนาะ มาย่อให้กันดีกว่าเอาย่อย่อย่อให้กันย่อให้กัน พี่น้องย่อให้กันนะคะ ย่อให้กัน ย่อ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  โอเคโอเค โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเล่นเอ้ยอยู่ด้านไหนย่าอยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้เออยิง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 ล้มอีกแล้ว ย่าถอยพี่หน่อย โอเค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  ยิงซ้ำเลยนะคะ
อยู่
ก่อนที่เพื่อนเขาจะมาช่วย หรือว่าเขาจะมาเดี๋ยวก่อนที่เพื่อนเขานะคะ จะมายิงเราก่อนนะคะแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะฆ่าเขาได้เนาะ
พี่แซมมา พี่แซมเข้าไปแล้วก็ไปอยู่ตรงปืนนะคะ
นี่ยิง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 
บทไหนว่าเราจะลองไปอยู่ตรงปืนไหม
ไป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  ตึ๊บ โอเค ยิงได้แล้วเนาะ มีใครอยู่ด้านหลังหรือเปล่ามีใครอยู่ด้านหลังหรือเปล่าแก ย่าพี่ขอโทษนะย่า
ไม่เห็น ไม่เป็นไร ตายแล้วตายเลยฉันอะ
โอเค อ้าวทุกคนไวมาก
เพื่อนมาชุบ
ชนะไวมาก
ขอบคุณนะเพื่อน
ซีโซแซดคือเรานะคะฆ่าได้เยอะสุดเนาะ
ที่มาชุบอะ
รอบนี้ซื้ออะไรดีซื้อลูกซองดีไหมไม่ซื้อเนาะ
แล้วแต่
เพราะว่าคิดว่าปืนยิงไกลก็ดีอยู่แล้วแหละ ใครชอบปืนลูกซองหรือว่าชอบปืนแบบยิงไกลนะคะใครชอบปืนไหนนี่ ใครชอบปืนไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะ นี่นะคะทุกคนใครชอบปืนไหนคอมเมนต์เลย คอมเมนต์ได้นะคะทุกคน โอเคเนาะมา เอาแล้วนะคะย่อยกันแล้วนะคะอันนี้เป็นแก๊งผู้หญิงนะคะทุกคน แก๊งหญิงนะคะ โอเค กดเดี๋ยวเต็มตัวเริ่มเนี่ยเคยไหมมีใครเคยไหม เนี่ยแอบบนเนี้ยเนี่ยแอบบนเนี้ยแอบบนนี้เลยแหละแล้วก็คิดว่าต้องชนะอยู่แล้วแหละเขามองเราไม่เห็น เขายิงเราไม่ได้นะคะแต่เราโดนหมอกกินแทนนะคะเฮ้ยเจอใครเอ้ยใครหัวโผล่หัวโผล่เพื่อนหัวโผล่ หัวโผล่เพื่อนเอ้ยไม่ค่อยได้ เอ้ยนะคะ อุ้ย ล้มแล้ว อีกคนอยู่ไหน เอ้ยย่าช่วยพี่หน่อยย่าช่วยพี่ก่อน
อยู่ตรงไหน
อยู่กับพี่นี่แหละ
โอเค
เร็วเร็วเร็วอยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่ ย่าเร็วๆอยู่กับพี่
กำลังวิ่งแล้ว
ย่าเร็วเร็วเร็วเขาอยู่กับพี่เราย่าเร็ว อยู่หลังไอ้วอย่าระวังเขาอยู่หลังไอ้วอ ยิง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  ยิงยิงเอ้ยช่วยพี่ก่อนช่วยพี่ก่อนโอ้ยไม่ทันเหรอ
ไม่ทันไม่เป็นไรหรอก
โอเค ดูสิโอ้ยเราฆ่าได้4แล้วค่ะทุกคน เพื่อนรอดเพื่อนต้องสู้ๆกดไลค์เพื่อนหน่อยเร็วกดไลค์กดไลค์ กดไลค์ให้พะโล้หน่อยเร็วกดไลค์ให้พะโล้ <laughs> เอ้ยมาพอดีเลยยิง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 เพื่อนยิงคนนั้นดิอุ้ยโดนหมอกกินเอ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่เราต้อง
<laughs> เสียไม่เป็นไรเสียอยู่ดีของเราเขาอะ ย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาดิย่าไม่เอาไม่เอา
หน้าตาเขา
กดติดตามช่องเราด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่เราลงนะคะทุกคนจะได้รู้ด้วยว่าเราลงคลิปอะไรบ้างทุกคนเนาะ
จริงอ่ะที่ฉันพูดนั้นหน้าตาเขาเหมือนเพื่อนเรา
ทีมอีกทีมนึงเพิ่งรู้นะคะว่าเขาอะ ว่ามีแค่3คนทีมเรามี4คนเนาะ เขาขายไปแค่คนเดียวนะคะ
ทุกคน
โอเคมา
เลยเขาชื่อพลและตอนนี้แม่กำลังทำกับข้าวแล้วพลอยู่
โอเค <laughs> เสียบอกว่า อันนี้เราไม่ล้ออะไรนะคะทุกคนเสียบอกว่าเขาชื่อพะโลใช่ไหม หมายถึงตั้งชื่อในเกมแต่ชื่อจริงๆอาจจะไม่ชื่อพะโลก็ได้ แล้วแม่เราก็ทำพะโลด้วยนะคะ
ไม่ แต่น้ำตาของหล่นพะโล้
อะไร อะไรอะ โอเคตามภาษาเด็กกันเนาะทุกคนตามภาษาเด็กตามภาษาเด็ก โอเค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 
พูดกันเยอะเลย
เฮ้ยเขาเข้าบ้านแล้วเหรอ อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านโอเคดี ทางสะดวกทางสะดวกทางสะดวกล้มอีกแล้วนะคะ เรามาดูก่อนเผื่อเพื่อนเขาจะมาช่วยเนาะ โอเคมาดูก่อนว่าเพื่อนเขาจะช่วยหรือเปล่า โอเคเซียยิงซ้ำเขาก่อนเนาะ ย่ายิงเขาตายพอดีนะคะ โอเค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 ทุกคน มา รอบนี้บุกกันเลยดีกว่าเพราะว่าเหลือแค่คนเดียวแล้วอะ ย่ามีสัญลักษณ์บอกไหมว่าแบบเขาจะอยู่โซนไหนอยู่ตรงไหนอะ ตัวละครอะอ๋ออยู่กับพี่ใช่ไหมตัวละครอะโอ้ยเราแยกกันอยู่ดีกว่าเพื่อนจะได้รู้ว่าใครอยู่ตรงไหนอยู่ว่าเขาจะอยู่ตรงหลังคาหรือเปล่า
นี่
เฮ้ยหลังคาเอ้าเพื่อนเพื่อนจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคะแอคนิดนึงแอคนิดนึงทุกคนแอคนิดนึงไม่มีใครดูเราเลยนะคะ
หน้าตาโขนพะโล้
นี่ โอเค โอเคนะคะเซียยังไม่จบกับพะโลนะคะ ย่ายังคงอยู่ที่เดิมนะคะ
ต้มยำกุ้งพะโล้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้าง
ถ้าอยากได้ลูกซองเอาไปดิ
ๆโอเคพี่ไม่เอาลูกซองพี่ไม่เอาอะไรทั้งนั้น พี่เอาปืนยิงไกลอย่างเดียวก็ได้เฮ้ยขอหน่อยก็ได้ขอหน่อยก็ได้ ขอหน่อยก็ได้อยู่ไหนวะให้
นี่ไง
ไม่เป็นไรไม่เอาแล้ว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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่เราไม่อันเล็กนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไร
โอเคมีเหลือตังค์อยู่1,500นะคะทุกคนใช้อย่างประหยัดนะคะทุกคน
ไม่ประหยัดนะ
เหลืออีกรอบนี้ทีมเราน่าจะชนะ
ไม่แพ้
ใช่ไม่แพ้แน่นอนนะคะ
ต้องแพ้สิ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรอะใช่ปะแบบปะ
ในเว็บหลอกผีไปเลย
ขอดูก่อน เฮ้ยมีใครมาหรือเปล่าหรือว่าเขาอ้อมกันอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอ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 จืด จืด เดี๋ยวเอามาอยู่ด้านไหนอยู่ด้านไหนเพื่อนอยู่ด้านไหนเพื่อน จะมากันไหนตรงแน่เพื่อนนะ
ขอปืนจอหน่อย
เออ โอเคจออยู่จออยู่ หรือจะบุกไปเลย เพื่อนจะให้เราบุกเลยไหมฮะ อ้าวเขาไปอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ
มันอยู่ในบ้านน้องเห็น
เราจะต้องตามเขาไปเราจะต้องตามเขาไป
มันอยู่ในบ้านมันโผล่หัว
พี่รู้แล้วเขาอยู่ในบ้าน โอเคโอเค เขาจะกระโดดตรงไหนย่าเขาอยู่ในบ้านย่า ย่าย่าย่าเขาอยู่ในบ้าน ย่าเขาอยู่ในบ้านเขาอยู่ในบ้านย่าเขาอยู่ในบ้านนะคะ นี่เขาอยู่ในบ้านนะคะ ทุกคนรอบนี้ชนะแน่นอน คราวที่แล้วอะเราแพ้ เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นสัญลักษณ์บอกแล้วเห็นสัญลักษณ์เห็นสัญลักษณ์เห็นสัญลักษณ์ บอกเรียบร้อย
พี่แซม
จืดโอเคทุกคนหัวแตกนะคะ
โหพี่แซมมาแย่งซีน้อง
อะไรพี่ไม่ได้แย่งเลยนะ เฮ้ยพี่ไม่ได้แย่งเลยล่ะย่าไม่ได้แย่งเลยนะ โอเคอุ้ยฉันฆ่าได้เยอะสุดแล้วเนี่ย ตึงโอเค โอเคทุกคนอันนี้เราฆ่าได้7เซียฆ่าได้0 คนนะคะ
มาขอลูกน้องบ้าง ไม่ต้อง อะไรอะ
โอ้ my god
เกมแบบ
โอเค โอเคค่ะทุกคน ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
ฮัลโหล
กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
แล้วก็กดให้พะโลด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
กดให้พะโลด้วย
กดไลค์ให้เราด้วยนะ กดติดตามช่อง4สาวสุดปังด้วยนะ
ยิมเกมเมอร์ด้วย
บ๊ายบายค่ะ ซินเกมเมอร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย